รักแรกของเราแอบรักนักฟุตบอลเว้ย
จริงๆอะผมเองก็น่าจะอารมณ์เดียวกัน
ยังไง
ก็เคยแบบอกหักครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็จะฟังเพลงเดิมซ้ำๆอ่ะใช่ไหมเป็นวัยรุ่นอ่ะเนอะยุคนั้นเราก็จะแบบเปิดฝักบัวอาบน้ำแล้วก็แบบแช่
อกหัก อืมอืมอืมเออ <laughs> ถ้ามาฟังตอนเนี้ยเรานึกถึงเหตุการณ์ณ
อืม
วันนั้นที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรก
อืมจดหมายอ่ะ
มันไม่มีสื่อเว้ยมันไม่มีสื่อมัน่ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีนู่นมันไม่มีนี่มันทำให้เราแบบว่าเพราะว่าปัจจุบันเว้ยพวกเราอ่ะมันมันมันเครียดเกินอย่างหน้าที่การงานของเราครอบครัวนู่นนี่นั่นจนบางครั้งอ่ะเราลืม
ใช ใช่ ใช่
ความสุข
อืม
ที่อยู่ในจิตใจของเรา
สวัสดีคร
สวัสดีครั บ
บพบกับรายการ What Happened
เรื่องเล่นเจนเรา
ครับกับทางช่อง Sale Here Entertainment นะครับ
ผมแบงค์ครับ
ผมเคครับ พี่แบงค์เคยได้ยินคำว่า Gen Y Still Young at Heart ป่ะครับ
เคยทำไมจะไม่เคยเพราะว่าเราก็ยังเป็นเด็กกันอยู่เนาะดูหน้าตาด้วย
อ่า
เนาะ
อ่า
อายุแค่นี้เองยี่สิบห้า
พี่แบงค์คิดว่ายังไงกับมันบ้างครับ
ด้วยความที่เราอ่ะก็จะเข้าหลักสี่กันแล้วเนาะอายุผ่านมาหลายเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แบบ ในความจริงแล้วอ่ะเราอ่ะยังมีแอบความเป็นเด็กอยู่ในใจลึกๆที่มันแบบนึกถึงวันเก่าๆภาพเก่าๆอะไร ที่มันเก่าๆอย่างเช่นรักครั้งแรก
ย้อนกลับไปนานเหมือนกันเนาะ
มอต้นมอต้นน่าจะได้
แล้วความทรงจำไอ้ช่วงนั้นๆอ่ะพี่แบงค์เก็บอะไรยังไงไว้ยังไงครับไอ้ความทรงจำพวกนี้ที่บอกว่ามันเป็นเด็กอ่ะ
รักแรกของเราแอบรักนักฟุตบอลเว้ย
อืม
เออตอนนั้นคือแบบทำไงดีวะแบบ ให้ได้ใจเขาอะเนาะด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบโทรไปขอเพลงอะไรอย่างงี้เพื่อให้ ให้เขาเปิดเพลงนี้แล้วอัดลงเทป
อัดลงเทปใช่ไหม
ส่งให้ เออแล้วไปส่งให้เขาอะไรอย่างงี้จำได้เลยอัศนีวสันต์
อืมเพลงอะไรจำได้ไหม
แต่จำไม่ได้เพลงไม่ได้
อ๋อจำเพลงไม่ได้
เออ
บางทีอะคนฟังอยู่อาจจะแบบว่าผมเองเดี๋ยวผมส่งเพลงให้ฟัง
เฮ้ย
บางทีเขาอาจจะเก็บเราอะอยู่ในเพลงเพลงนั้นก็ได้นะ
มาเลย เออ
อาจจะเป็นคนเดียวที่ส่งเพลงให้เขาคนนั้นฟังก็ได้ถูกไหม
ใช่
อืมจริงๆอะผมเองก็น่าจะอารมณ์เดียวกัน
ยังไง
ก็เคยแบบอกหักครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็จะฟังเพลงเดิมซ้ำๆอ่ะใช่ไหมเป็นวัยรุ่นอ่ะเนอะยุคนั้นเราก็จะแบบเปิดฝักบัวอาบน้ำแล้วก็แบบ
อกหัก อืมอืมอืมเออ <laughs>
แช่เปิดน้ำแรงๆอัดใช่ไหมแล้วก็เปิดเพลงอยู่เพลงเดียวซ้ำๆวนๆอะไรเงี้ยเราก็จะมีอยู่เพลงเพลงนึงที่เราเออเราฟังประจำเวลาเราอกหักอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็ยังฟังอยู่นะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงเนี้ยต่อให้
เออ อืม อืม
เราอกหักกี่ครั้งฟังเพลงเนี้ยก็ยังกลับไปนึกถึงคนแรกอยู่ดี
ถ้ามาฟังตอนเนี้ยเรานึกถึงเหตุการณ์ณ
อืม
วันนั้นที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรก
อืม
อืม
ใช่บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องความรักอย่างเดียวเนาะ
ใช
อย่างผม่เองก็มีบางจังหวะเล่นเกมสมัยก่อนก็แบบ Counter Strike
อ่า
นั่งยิงปืนอย่างเงี้ยใส่สูทเกมอย่างเงี้ย
อืม
จังหวะเพลงแบบใจละเมอขึ้นมาของปลื้ม
ปื้ม
ใช่ไหมเปิดปุ๊บ
อ่ะ
ได้แต่เพ้อ ไป หลงฝันละเมอรักเธอคนเดียว
อ๋อจังหวะนั้นต้องซื้อปืน
อืม
เราก็จะจำได้แล้วถ้าเพลงได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่อ่ะเราจะต้องไปนั่งอยู่คาเฟ่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่เล่นกับเพื่อนใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ของพี่ออดิชั่นของพี่ออดิชั่น
มันก็จะแบบ อ่ามันก็จะแบบมีจังหวะที่แบบเอ้ยเราย้อนกลับไปในวัยที่เราเป็นเด็กสมัยนู้นเนาะจริงๆก็อย่างที่บอกว่าบทเพลงอ่ะมันเก็บความทรงจำบางอย่างของเราเอาไว้
เออ อืม จริง
อืมบางทีอ่ะแค่ประโยคขึ้นแค่ท่อนเดียวอ่ะเรานึกถึงบรรยากาศนั้นได้แล้วนะ
ใช่ใช่
ความทรงจำมันเยอะมากเลยอ่ะมันสวยมากมันอินมากเลยเนาะมันมีทั้งแบบ
สุด
ยุคจดหมายอ่ะ
มันไม่มีสื่อเว้ยมันไม่มีสื่อมัน่ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีนู่นมันไม่มีนี่มันทำให้เราแบบว่า
ใช ใช่ ใช่
อยู่ในใจเราอะ
อืมก็อย่างว่าเนอะมันก็คือแบบ still young at heart จริงๆก็ยังเป็นสมัยนั้นอยู่เนอะซึ่งเราแบบเออมันมีหลายเรื่องหลายราวเนอะที่แบบเราอยากจะคุยกันแบ่งปันกันเนอะ
อืม อืม
อย่างวันนี้เราก็นึกถึงเรื่องของเพลงไหนๆก็เกริ่นมาละถูกไหมเราก็นึกถึงเรื่องเพลงอย่างที่ว่าบทเพลงทุกเพลงอ่ะมันอาจจะมีซ่อนใครสักคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะเนอะซึ่งความทรงจำของเราคนของเราอะไรเงี้ยบางทีก็อยู่ในเรื่องราวของบทเพลงอืม
ใช่
เออว่าไปสมัยก่อนย้อนไปอ่ะพี่แบงค์เมื่อก่อนนี้ชอบเพลงอะไรพิเศษไหมครับ
เมื่อก่อนเนาะสมัยพี่เด็กๆเนาะ ก็พี่เบิร์ดสิ
อืม
เออ
ยุคพี่เบิร์ดใช่ไหม
ยุคพี่เบิร์ดยุคพี่เบิร์ดแต่ยุคแบบ แบบทันในช่วงของจินตลาพูนลาภแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอะไรอย่างนี้
โอ้โห แฟนจ๋าใช่ไหม
เออ
อ่าตอนนั้นช่องทางที่พี่แบงค์ฟังช่องทางไหนจำได้ไหมครับ
เอฟ เอ็ม
อ่ายุควิทยุ
ก็คือต้องโทรขอหน้าไมค์อะไรอย่างนี้ช่วงเทปคัสเซ็ตอะไรอย่างนี้
อ่าช่วงโทรขอหน้าใหม่มีได้ออกแบบข้างนอกไหมว่ามันจะมีแบบว่า on air ใช่ไหมแล้วก็แบบ
มี ม
อืม
ี มีมีครั้งหนึ่งจำได้ซีดเก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม
โอ้โห นานจริง
ครั้งหนึ่งเออครั้งครั้งเดียวแล้วก็ไม่โทรโทรไม่ติดอีกเลยเพราะสายไม่เคยว่าง
ขอให้ใครจำได้ป่ะครับ
ขอให้ขอให้เพื่อนทั้งห้องแต่เพื่อนไม่มีใครฟังเลยตอนนั้นน่ะจำได้อยู่
ทั้งห้องเลยเหรอ่ะ อ่าก็ถือว่าเป็นยุคที่เออเราเราก็สนุกเนาะเวลาโทรไปขอเพลงหน้าไมค์แล้วยิ่งยิ่งได้ออกหน้าไมค์ด้วยอะ
เออ จริง
โอ้โหแบบรู้สึก proud มากวันนั้นวันนั้นไปโรงเรียนนี่แบบได้ฟังไหมได้ฟังไหมได้ฟังหรือเปล่า
จริง ไม่มีใครฟังนะ หน้าแหกไปเลย
อ่าแสดงว่าเนาะยุคนั้นก็เป็นยุค
เออ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ ไม่เอ็มแล้วใครอ่ะ
แต่พอ ถ้าพูดถึงอะย้อนกลับไปก่อนที่มันจะเป็นยุควิทยุอะ
อืม
จริงๆมันมันมันก็มีช่วงที่แบบคนฟังเพลงกันเยอะอยู่นะช่วงก่อนหน้าเนี้ยถ้าเราย้อนกลับไปอะผมนึกถึงยุคแบบห้าสิบเลยอะที่แบบ
เยอะเยอะ อืม
นึกถึงแผ่นเสียงอะ
อืม
บางทีเห็นในหนังเห็นในละครเนอะเด็กสมัยจะเห็นในละครอย่างเดียวละที่แบบเป็นแผ่นซีดีอันใหญ่ๆแผ่นสีดำๆใหญ่ๆใช่ไหม
อะใช่ใช่ใช่ ใช่ที่โอ้ยพี่อ่ะเคยมีประสบการณ์นะแผ่นเสียงที่บ้าน
ที่บ้าน
ตอนเด็กเราไม่รู้อะไร
อ่า
ไปหักเล่น
หัก
หักก็
แพงมากเลยนะแผ่นหนึ่งอะพี่
บูมแมลงสมัยก่อนไม่มีของเล่นไม่มีอะไรบูมแมลงขโมยพ่อไปบูมแมลงกลับมาก็โดน
โอ้โห อ่า
หวดน่องลายก้นลายไปเลยจำฝังใจจนถึงปัจจุบันอ๋อมันคือแผ่นเสียง
อ่าแล้วเคยมีโอกาสได้ใช้ป่ะครับ
ไม่เคยเพราะว่าก่อนคือไม่ได้สนใจอะไรเรื่องพวกนี้เลยไงเพราะว่าเราเป็นเด็กไง
อ่า มีแผ่นแล้วมีเครื่องไหมครับ
มีเครื่องที่บ้านมีเครื่องใช่
มีเครื่องด้วยเหรอ เครื่องที่แบบเป็นลักษณะหัวเข็มใช่ไหมมันจะโยกโยกโยกใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องต้องมานั่ง
ยก
ถูก
ยกแล้วก็เอาแผ่นวางแล้วก็ปล่อยใช่ไหม
ถูกซึ่งพ่อห่วงมาก
แต่ก็ไม่ได้ใช้
แต่ก็ไม่ได้ใช้จน
จำได้ไหมว่าแบบมันเพลงอะไรบ้างแผ่นอะไรบ้างที่มีตอนนั้น
อืม สสมัยก่อนอ่ะพี่ไม่ มันจะคับคล้ายคับคาแต่รู้ว่า มันเป็นฝรั่ง ส่วนมากจะเป็นแผ่นเสียงจาก
อืม นำเข้าอ่ะเนาะ
นำเข้าอืม
ใช่เพลงต่างจริงๆพูดถึงว่าไปก็ไม่ทันยุคเราเนาะพอยุคเราเกิดก็ไม่ได้ใช้กันแล้วอะ
ไม่ทันไม่ทัน เราแบบจำได้แค่ลางๆว่า
เห็นเห็นเห็นว่ามันแบบมันมีอุปกรณ์เล่นอ่าแต่ว่าเราไม่ได้เอาลงไปเล่นละ
เห็นใช่เห็นเห็นถูกถูก ใช่
ยุคเรานี่รู้สึกจะแบบเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ป่ะ
ใช่
มันก็จะเริ่มเป็นแบบ
เอ เอ็มแล้ว
เทป เทปคาสเซ็ตเนาะ
เอ เอ็ม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม
อ่ามันก็จะมาคู่กันใช่ไหมมันต้องมีเครื่องวิทยุเครื่องหนึ่งที่แบบกดปุ๊บฝาเด้งปั๊บนะฮะแล้วก็ใส่เทปคาสเซ็ต
เออ ถูกถูก ใช
เด็กๆสมัยนี้จะแบบมีมีบ้างแหละที่รู้จักเนอะว่าเทปคาสเซ็ตเป็นยังไง
่ อืม อืม ถูก
จริงๆก็แบบมันก็เป็นกล่องตลับเนาะตลับเล็กๆแล้วก็มีวงสองวง
บางคนบางอันก็อัลบั้มเดียวสิบสองเพลง
อืมใช่มีหน้า A หน้า B
หน้าหลังหน้าเอหน้าบี
ใช่ไหมจริงๆอะชินอยู่ถ้าสมมติว่าฟังชอบเพลงแรกเพลงเดียวอะ
อ่ะ
แล้วฟังจบไปแล้วทำยังไง
ต่อไง
กอยยังไง
ปากกาเลเซอร์
เหวี่ยง
เหวี่ยงอ่า
ทุกคนใช่ไหมเวลาแบบไปเดินตามต่ลาดนัดหรือไปเดินอะไรอย่างเงี้ยเห็นเลยทุกคนนะต้องมีดินสออันหนึ่ง
ใช อืม ถูก
กระเทปอันหนึ่งนั่งเหวี่ยง
ถูก
อันนั้นคือการกอเทป
ใช่ก่อเทป
อ่านอกจากเทปจริงๆอ่ะยุคนั้นก็มีวิดีโอด้วยนะ
วิดีโอ
คาราคาราโอเกะ ทันไหมได้ทันดูอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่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 เออวิดีโอ
มันต้องมีเครื่องเล่นวิดีโอมีม้วนวิดีโออันใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็มีเครื่องกออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมก็ยุคยุคเราก็ยังใช้แบบนั้นอยู่เนาะทัน
ใช่ เทปอ่ะเมื่อก่อนอ่ะพี่ไปซื้อ ดีเจสยามนะ
ทันด้วย
เอาทันสิหนีแม่มาเรียนหนีแม่มาเรียนเด็กต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์ต้องขึ้นมาอยู่กับน้าที่นวนคร
เด็กกรุงเทพใช่ไหม เด็กกรุงเทพ นั่งรถทัวร์มา
นั่งรถทัวร์มาพอลงนวนครปุ๊บต้องนั่งรถเข้ากรุงเทพเพื่อมาเรียนพิเศษ
เรียน
ไม่ได้เรียน ตดเตเตวตีอยู่
ก็คือร้านประจำ
สยามร้านประจำใช่ไหม
ร้านประจำจะเราจะเจอเด็กที่อยู่ยุคเดียวกันอะเนาะอยู่หน้าแผงเทปด้วยกัน
อืมใช่เอาไม่ใช่
แล้วก็จะมีโปสเตอร์แจกบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหม
เขามาอวดสาวเบ้ากัน เออสมัยก่อนน่ะใช่ประมาณนั้นแล้วก็พอถึงซีดีปุ๊บดีเจก็ยังอยู่นะดีเจสยามก็ยังอยู่นะปรับซึ่งซึ่งร้านเนี้ยมัน
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าช่วงเทปกับซีดีอ่ะเขายังปรับเปลี่ยนได้เขายังอยู่ได้เรื่องดีเจสยามก็ยังอยู่เพราะว่ามัน
อ่า อืม
แค่เปลี่ยนจากซีดีมาเป็นเอ้ยจากเปลี่ยนเทปจากเป็น
เทปใช่ไหมเป็นซีดี
มาเป็นซีดีมันก็เลยแบบยังอยู่ตอนนั้นแล้วก็จะเป็นซีดีอะไรอย่างนี้ซีดีเมื่อก่อนมันก็แพงเนาะ
ใช่ อืมซีดีแพงแพงมาก
ใช่แพงมากอันหนึงแผ่นหนึ่งพี่ต้องไปอาศัย ร้านสเวนเซ่น กินไอ
นั่งฟังเพลงใช่ไหม
ใช่กินไอติมหยอดเหรียญเพลงละห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างนี้
โอ้โห ที่เป็นตู้ปะ
ใช่เลือกเพลงซ้ายฝาซ้ายฝาซ้ายฝา
ที่เขาเรียกว่าอะไรจุกจุกบอกจุกบอกใช่ไหมหยอดเหรียญแล้วก็แบบนั่งฟังเพลงเลือกแผ่นเสียงถัดไป่เรื่อยๆ
จุกบอกเออจุกบอก ใช ถูก
เออแต่จริงๆก็เป็นข้อดีของซีดีนะยุคซีดีเพราะว่ายุคซีดีอ่ะมันสามารถเลือกเพลงได้
อืม อ่ะใช่
ใช่ไหมพอเทปคาสเซ็ตอ่ะเราต้องมานั่งแบบหมุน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 เสร็จถึงหรือยังนั่งฟังกดปุ๊บอ่ะไม่ใช่หมุนต่อหมุนเสร็จปุ๊บเทปยืดเทปยืด
ถูก ยืด ทำไง แช่เย็น
ซึ่งเด็กสมัยเนี้ยจะไม่มีแล้วไม่เจอแล้วว่าแผ่นเทปเอาไปแช่เย็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าเทปเวลาบางทีเรากรอนานๆอ่ะด้วยความที่มันเป็นฟิล์มเนาะมันยืด
<laughs> ถูก อืม ใช่ใช่
เราก็เลยต้องไปแช่ฟรีซให้มันกลับมาสภาพเดิม
ถูก
บางทีก็ฟังได้บางทีก็เสียเลย แล้วแพงด้วยเทปสมัยก่อนเนาะเป็นตลับตลับแพงมากต้องเก็บเงินซื้อแต่ละเพลง
แพงนะอืม อืมแต่ก็ยังมีเถื่อนนะ
เทปเหรอ
เออไม่เคยเห็นหรอตามตลาดนัดปูถ่ายแผ่นละ เทปละห้าสิบยี่สิบอัดที่เสียงสู้สู้ซ่าซ่า
อัดใช่ไหม พูดถึง เอฟ เอ็ม นี้ใช่ไหมตอนเช้าโทร่ไปขอเพลงปุ๊บเอาเทปใส่ปุ๊บกดสองปุ่ม
<laughs> ใช ถูก ถูก
อ่ากด play แล้วกดบันทึก
อ่าใช่
เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเทปไปให้คนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งจริงๆก็แบบเรื่องลิขสิทธิ์อะเนาะสมัยก่อนมันไม่ได้เข้มขนาดนี้
ถูก ใช่ ใช
พอ่เป็นเริ่มยุคซีดีอย่างที่พี่แบงค์พูดถึงอะเนาะพอเป็นเริ่มซีดีปุ๊บมันเริ่มเลือกเพลงได้ใช่ไหมมันก็มาพร้อมกับแบบเออเรื่องของลิขสิทธิ์ในการก๊อปปี้เนาะยุคนั้นก็จะเป็นแบบยุคที่ก๊อปปี้เยอะมาก
อืม ถูก อืม
ส่วนใหญ่อะเราจะคุ้นกับชื่อประเทือง
อ่า
คุ้นใช่ไหม
แวมไพร์
ยุคทองเลยยุคเริ่มต้นเลย
ยุคทองถูก
จริงๆตอนนั้นก็ยังแพงอยู่นะแผ่นหนึ่งแบบโอ้หลักร้อยสมัยนู้นก็แพงเนาะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ปะร้อยหนึ่งใช่ใช่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งก็แพงนะสมัยนั้นเราต้องเก็บเงินซื้อแต่ว่ามันสามารถเลือกได้ไงมียี่สิบห้าสิบอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยอยากฟังเพลงไหนของใครเรารวมได้หมดเลยใช่ไหม
ถูกมีทุก
บางทีก็แบบ write write เอง
มีทุกเพลงมีทุกอัลบั้ม จำได้เลย
อืมครบซื้อแผ่นเดียวครบ
ครบถูก
อันเนี้ยแหละจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นยุคทองของแผ่นซีดีเนอะแต่ว่ามันเป็นยุคแบบตกอับของ
ศิลปิน
ศิลปินซึ่งแบบค่อนข้างได้รับผลกระทบเยอะมากเนอะจากเดิมที่แบบเมื่อก่อนตอนเป็นเทปขายได้แบบล้านละล้านอาใช่ไหม
อืม ร้านตลับ ร้านตลับคือใคร
มีฉลองโอ้โหเยอะมากใครอ่ะ พี่เบิร์ดอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ไหมทัทยังอย่างเงี้ย
ต้องร้าน โห อันนั้นน่าจะมากกว่าร้านแล้วล่ะ
โอ้โหทะลุไปไกลใช่ไหมหลังๆมาพอเป็นยุคซีดีอะยากเลยนะถึงร้านตลับอะแทบจะไม่มีแล้ว
ใช่ อืม ถูก ไม่มีแล้วร้านต้องร้านดาวน์โหลด
อืม
<laughs> หรือเปล่าร้านดาวน์โหลดคือ
เราโหลดที่ไหน
ดาวน์โหลดมีเดียไฟ
อ่าผมโฟร์แชร์
อ่า
เราจะแบบว่า search หาเพลงเมื่อก่อนจะเป็นยุคริงโทนด้วยอาจจะแบบว่าเออเอามาใส่โทรศัพท์มือถือใช่ไหมสามสิบวิยังพอโหลดได้อะไรอย่างเงี้ยอืมสมัยก่อนก็ลิขสิทธิ์ไม่ได้เข้มขนาดนี้
ใช่ อืม อืม
ใช่ พอพูดถึงยุคซีดีไปแล้ว ถัดมาได้ ได้มีโอกาสได้จับอุปกรณ์อะไรที่ต่อจากซีดีบ้างครับพี่แบงค์
ถ้าซีดีเหรอ ก็ไม่มีแล้วไง
มีดิ Walkman อย่างนี้
อ่ะวอล์กแมนซาวเบล
ทันไหม อ่า ใช่
ก่อนก่อนก่อนซีดีจะมีซาวเบล
อ่าสเบลใส่เทป
ไงเหน็บเอว
ใช่ต้องมีเหน็บต้องมีเหน็บถ้าไม่เพจเจอร์ก็จะเป็นนี่แหละซาวเบ่ลใช่ไหมซึ่งจากไอตัว
เออ ใช ซึ่งอืม
ซาวเบลอะรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็นยุคแบบ
อืม
Walkman บ้างที่มันสามารถใส่แผ่นซีดีเข้าไปได้เลยมันก็จะเป็นห้องกลมๆมันใหญ่ๆใช่ไหมก็ยังพกได้อยู่
วอล์กแมนใช่ ใช่โซนี่วอล์กแมน ก็ใหญ่เหมือนกัน อืม
อืมแต่ว่ามันก็สามารถกดเลือกเพลงได้ไม่ต้องมานั่งกอ
ใช่ กดเน็กเน็กเน็กได้
ใช่ พอเริ่มแบบยุครู้สึกว่าพอมันเปลี่ยนจากซีดีไปปั๊บมันจะเริ่มเป็นพวกดิจิตอลละ iPod เริ่มเข้ามา
เฮ้ยไอหุยก่อนก่อน iPod ต้องนี่เว้ย
เริ่มเป็นไฟล์
เอ็ม พี สาม
อ่า
เอ็ม พี สาม เอ็ม พีสามที่ที่เอ็ม
เริ่มเป็นไฟล์ดิจิตอล
พี สาม บวกกับแฟลชไดรฟ์
ใช้แฟลชไดรฟ์ใช่ไหม
แฟลชไดรฟ์ที่เป็น เอ็ม พี สาม ของจีนอะไรอย่างนี้ซึ่งไปเอาแวมไพร์กับประเทืองมาใส่ไว้
อือหือ ไม่ได้ใช้ อ๋อเลือกเพลงเองใช่ป่ะทำ
เอ
playlist ของตัวเองแล้วก็ใส่แฟลชไดรฟ์
อ
โอ้โห
ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะคือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเถื่อน
ไม่ค่อยมีแล้วมั้งสมัยเนี้ยเพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันไปถึงสตรีมมิ่งกันละ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว ใช่
จริงๆอะเพลงพวกเนี้ยบางช่องทางก็ไปใส่ในไฮไฟนะ
ไฮไฟ
ที่แบบตกแต่งโปรไฟล์อะแล้วก็เอาเพลงไป้ใส่
อ่ะเขียนโค ดเขียนโค้ดอะไรอย่างนี้
ทันไหมอ่าก็แบบว่าโปรไฟล์ใครใส่เพลงอะไรก็จะเข้าไปฟังอะไรอย่างเงี้ย
ทันอยู่ เอ็ม เอส เอ็ม เอส เอ็น
ส่งเพลง เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหม
เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็ต้องโหลด เอ็ม เอส เอ็น Pass เข้ามาเพื่อให้เราแล้วก็เปิด Winamp
อ่ะแล้วมันก็จะเห็นว่า
แล้วก็เปิดเพลงแล้วมันจะเห็นว่าเออใช่นั่นแหละ
เพื่อนฟังเพลงอะไรอยู่ มันไม่ใช่แค่เพลงอะดิบางทีอะดูหนังอะมันก็ขึ้น
ขึ้น ใช่เห็นหมดทุกอย่าง
ยุคเราโคตรบันเทิงเลยเนอะพูดถึงแบบบันเทิงมากมันก็เริ่มค่อยๆไหลมาเนอะเป็นแบบ
ใช่
เอ็ม เอสเอ็น
อืม
เพิร์ดเป็น Camfrog อย่างเงี้ยพวกที่แบบว่าเปิดเพลงใน Camfrog เพลงเพลงเพลง
อุ้ย Camfrog Camfrog แน่
เริ่มแบบเป็นยุคแบบยุคทองดีเจแล้วนะเริ่มมาละเรื่อง
เออ <laughs> ใช่ใช่
Camfrog อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเออมี Camfrog ไม่เปิดเพลงให้ฟังในห้องเนอะเด็กๆก็จะเข้าไปฟังเพลงกันในห้องอะไรเงี้ยมีโค้ดร้อยจอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม อืม เอาไว้ หลายจอใช่แล้ว
มีแบบย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าๆบ้างไหม
ก็มีนะฟังเพลงเก่าๆบางบางอารมณ์แบบนึกแบบสมัยก่อนเลยเนาะ
ชอบฟังเพลงประมาณไหนครับ
ทาทายัง กระแทกความรู้สึกความเจ็บปวดตองบัคลักใหม่
อือหือ อือหือ
อะไรอย่างนี้
อืมแต่เพลงสมัยก่อนเป็นอย่างนี้เนาะตอกตอกย้ำอารมณ์จริงๆเนาะ
จริงอิน
ดุมากเลยอะ
มากๆฟังแล้วแบบ
ดุแบบอืม
โอ้โหแม่ง
เครียดอยู่แล้วเครียดไปอีกใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นความเครียดที่แบบมีความสุขนะ
ใช่ อ่ะฮะจริง
โคตรมีความสุขเลยเวลาฟังเพลงแล้วแบบบางทีอะฟังเพลงอกหักนะแต่แบบฟังได้เรื่อยๆฟังฟังย้ำๆซ้ำๆได้อีกเจ็บแล้วเจ็บอีกแต่มีความสุขอะแปลกมาก
อืม อืม
อย่างแบบอย่างอย่างตัวเองอะ
ซาดิสเออ
นึกถึงชอบแบบเออชอบเพลงฝากของ Nursery Sound อะ
อ่ะ
เป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงแรกที่ฟังแล้วตอนอกหักอะ
อืม
มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างดีนะแต่
อืม
เป็นเพลงที่คนที่เขาทิ้งเราไปอะ
อืม
เขาชอบฟัง
อ่า
แล้วเราก็ชอบฟังตามเขาแล้วพอเวลาเราอกหักเราก็จะฟังแต่เพลงนี้
ก็นึกถึงเขา
ใช่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยปัจจุบันอะมันก็ยังฟังได้อยู่
อืม
แล้วมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยอีกหลายๆบทเพลงที่
อืม
เรารู้สึกว่าเออทุกเพลงอะยังฟังได้อยู่พี่แบงค์ฟังเพลงอะไรดีวะ
ของพี่อะฟังผู้หญิงตัวเล็กๆชื่อ
เล็ก
เล็กเล็กเล็กมากพลอยนัชชา เคยฟังเปล่าเสียงเล็กๆของฉันที่ดังในใจในใจไม่เคยมีใครมีใคร
อ๋อ เดี๋ยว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 อย่างงี้ใช่ไหมอ่าตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆจริงๆผู้หญิงตัวเล็กๆก็นึกถึงนี่นะโบชมพูฟอร์ด
แย่นั่นแหละ ตัวเล็กๆเมื่อก่อนตัวเล็ก อ่า
ตัวเล็กๆเสียงเล็ก
โหเมื่อก่อนคือโบชมพูฟอร์ดอะเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นนักร้องเนาะเขาเป็นนักแสดงมาก่อน
ๆอ้าวเหรอ
ใช่แล้วก็มา เป็นนักร้องพอเป็นนักร้องปุ๊บนักร้องยาวเลยทีนี้
เรื่องอะไรแมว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 ตาเพชรแมวสามสีอะไรสักอย่างใช่ไหม
อะไรสักอย่างอะไรพี่เออจำได้อยู่แล้วก็มาอ่าอยู่ดีๆอ้าวเป็นนักร้องเฉย
อ่า แล้วเสียงเพราะเลยนะ
เพราะมาก
สมัยก่อนอะนักร้องเสียงเป็นเอกลักษณ์ทุกคนเลยเนาะจริงๆแล้วอะ
จริง
ทุกคนแบบฟังเสียงปุ๊บนึกออกเลยว่าเสียงใครอย่างแบบแม่แม่ทาทายังอะอมิตาทาทายังอะใช่ไหมเขาก็จะมีแบบทั้งเสียงที่แบบเป็นเอกลักษณ์การแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ทุกคนต้องมีแบบเสื้อลำมัด
ถูก อ่า อืม อืม อ่ะ จริงจริง
ใช่ไหมรองเท้าต้องเป็นแบบรองเท้าผ้าใบสีสีเพราะมี
อือหือ
เอ็ม วี อยู่อันหนึ่งไงที่เล่นคู่กับฟุกเกิกพลอ่ะที่เขามีโยนรองเท้าคนละคู่ใส่หน้าต่างกันอ่ะใช่ป่ะแบบเป็นแบบสัญลักษณ์ความรักอะไรอย่างเงี้ย
โห จริงจริงจริง ใช่
แล้วตอนนั้นอะถ้าสมมติฟังเพลงแล้วอะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่แบบ
อืม
เอ็ม วี อะ
อ่า
มันเริ่มมา
อ่า
ใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะมีแบบตามทีวีของไทยก็จะมีพวกแบบ โอ ไอ ซี ป่ะกลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบให้ เอ็ม วี ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
น้าเหลื่อมน้าเหลื่อม
อ่าใช่
มัน ช่วงนั้นคือ ดี ทู บี ดี ทู บี
อ่าก็จะเป็น
ดังมากช่วยจะปล่อยมาเขาเรียกว่าอะไร
น้องงูที่โซฟา
จะปล่อยมาเป็นเพลงที่มันต่อเนื่องกันอะ
อ่า
อ่าเราก็ต้องดูพัดหนึ่งพัดสองต่อเหมือนแบบปานธนพร อะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องมาดูช่วงเที่ยงพร้อมกับเพื่อน
อ่า อืมมันก็จะเป็นช่วงๆมันก็เป็นช่วงใช่ไหมแต่ว่าสมัยนี้ก็ดีขึ้นตรงที่ว่ามีช่องทางให้เราดู
ในห้องเรียนอะไรอย่างนี้เออ ดีขึ้น
เอ็ม วี เยอะขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นใช่ไหมเป็นยุคที่แบบเริ่มเข้ามาของ
อืม
YouTube เลยป่ะ
ใช่
ตอนนั้นก็เริ่มเริ่มเห็นคลิปวิดีโอเยอะขึ้นเนอะเริ่มแบบเห็น
YouTube
เอ็ม วี เพลงเยอะขึ้น
อืม
จริงๆไม่ได้มีแค่เพลงไทยด้วยนะพอ YouTube มาปุ๊บอะเพลงต่างชาติก็เข้ามาด้วย
อ่า
จริงๆต้องบอกว่ามันเข้ามาตั้งแต่สมัย ซีดีแล้วแหละ
ซีดีใช่
อืมแต่ว่ามันเริ่มมาบูมอะตั้งแต่มี YouTube ไงใช่ไหมเพราะว่า YouTube แบบมันเล่นกันทั่วโลกใช่เล่นทั่วโลกด้วยแล้วดูเมื่อไหร่ก็ได้
มันเข้าถึงง่ายอืม ใช่
ใช่ไหม
คือแบบ ไม่น่าเชื่อนะว่า มันจะเอาแบบ เอ็ม วี
อืม
คาราโอเกะ
อืม
ที่เราอยู่ตอนเที่ยงดูตอนได้เฉพาะตอนเที่ยงวันละแค่หนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอเป็นเวลาใช่ไหม
ใช่มาทำให้เราดูแบบมาดูได้ในปัจจุบันน่ะ
อืมเมื่อก่อนต้องแบบจริงๆนึกถึงย้อนกลับไปแบบ เอ็ม ที วี
อ่าชนะว
Channel V ที่แบบมีประกวีด วี เจ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบแบบ
ใช่
วีเจ
จ๋าอื
จ๋าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แบบเออปั้นดาราได้หลายคนเนาะช่วงนั้น
ม วุ้นเส้น อะไรอย่างนี้อืม
ดังๆหลายคนเลยนะ เราก็จะติดตามเพราะว่ามีเป็นช่วงไงถูกไหมดีเจอัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงๆก็ตอนเนี้ยเราก็ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งย้อนไปดูแล้วว่าแบบเออต้องรอไปช่วงเวลาไม่ต้องแล้ว
ใช่ อ่า ใช่ ไม่ต้องละอืม
สบายขึ้นใช่ไหมอยากฟังเพลงอะไรก็เปิดได้
เปิดเลย
ใช่
พอยุคอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามา เราก็เปลี่ยนแปลงการฟังเพลงโดยสิ้นเชิง โดยการฟัง
ผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมแต่ว่าพูดถึงนะสมัยก่อนก็แบบเพลงผิดลิขสิทธิ์อะค่อนข้างเยอะพูดถึงมันก็เป็นเรื่องผิดลิขสิทธิ์เนาะเรื่องของ
ออนไลน์มากยิ่งขึ้น ผิดลิขสิทธิ์
โฟร์แชร์ที่เราดาวน์โหลดกันอะถูกไหมเพราะว่าสมัยก่อนอะกฎหมายลิขสิทธิ์มันไม่ได้เคร่งขนาดนี้ไงใช่ไหม
อาจจะเคร่งแล้วก็ได้แต่เรายังเข้าไม่ถึง เรายังเรารู้เท่าไม่ถึงการ
ก็แบบ ก็ ก็รู้แหละใช่ไหมจริงๆเราก็รู้แหละใช่ไหมแต่ว่าเราก็นิดนึง
ก็รู้แหละเออ อืมก็นิดนึง
บางทีอะเพลงใน Winamp เราที่แบบมีเป็น list เยอะๆอะก็
ใช่
dot โฟร์แชร์ทั้งนั้นเลย
ใช่
ทั้งแผงเลย
ถูก
จริงๆก็มีอยู่หลายเพลงเนอะที่แบบว่าเออเราฟังแล้วรู้สึกย้อนกลับไปยุคนั้นๆอะไรเงี้ยเชื่อว่าจริงๆอ่ะคนที่กำลังฟังเราอยู่อะก็คงรู้สึกแหละว่าแบบเออมันมันนึกถึงเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งเรานึกถึงใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยอืมจริงๆก็ถือว่าเป็นความทรงจำดีๆนะใช่ไหมเราก็ใช้บทเพลงแบบเออสื่อไปในทางนั้นได้ว่าแบบเออเราคิดถึงใครแล้วเราอยากฟังเพลงอะไรหรือบางช่วงเราเหงาๆอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม อืม
เราก็กลับไปเปิดเพลงได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าปัจจุบันเว้ยพวกเราอ่ะมันมันมันเครียดเกินด้วยความที่มันเป็นภาระมีภาระหน้าที่
อืม
มีอะไรที่หลายๆอย่างที่แบบมันทำให้เราอ่ะต้องทำในสิ่งที่ทำอยู่อ่ะอย่างหน้าที่การงานของเราครอบครัวนู่นนี่นั่นจนบางครั้งอ่ะเราลืม ความสุข
อืม
ที่อยู่ในจิตใจของเรา
อืม
ว่าเห็นด้วยไหมอ่ะ
ก็จริงนะเพราะว่าบางทีอะเราทำงานเราเร่งรีบเนาะเราตื่นเช้ามาปุ๊บแป๊บหนึ่งถึงเวลาหมดวันแล้วเราเรารู้สึกเรารับภาระกับมันทุกวันทุกวันทุกอย่างอะแค่จริงๆอะถ้าเรามีสัก
เออ ใช่ อ่ะ
ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะไปนั่งเฉยๆแล้วฟังเพลงเงียบๆอะ
อ่า
ก็มีความสุขแล้วนะ
จริง
อย่างที่บอกแหละว่าเราเก็บเรื่องราวบางอย่างไว้ในบทเพลงเนาะบางทีอะแค่ครึ่งชั่วโมงขอแค่ครึ่งชั่วโมงอะไม่ต้องแบบ ทำอะไรเยอะแยะแค่นั่งฟังเพลงเฉยๆอะ
อืม
เราก็มีความสุขกับมันแล้วนะหรือบางทีจริงๆอะเปิดช่องเราดูอยู่กับรายการเราใช่ไหมอินไป่ด้วยกันกับแบบเออบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยบางคนที่เกิดยุคเราอ่ะเข้าใจได้เลยว่ามีความสุขแน่นอนเวลาย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นใช่ไหมนั่งเก้าอี้ตัวนึงอยู่ในร้านที่แบบร้านกาแฟ
ใช ถูก จริง จริง
บรรยากาศเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เคยพี่เคยนะแบบนั่งรถไฟฟ้ามาทำงานอะแล้วนึกถึงแบบ เหตุการณ์เก่าๆอะแล้วยิ้มแล้วหัวเราะออกมาจนแบบ
อืม กลางรถไฟฟ้า
คนข้างๆมองว่าเฮ้ยอีนี่เป็นอะไร
กลางรถไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยมันมันมีความสุขไง
เนอะเราแบบรู้สึกเอออยากให้เด็กสมัยเนี้ยย้อนกลับไปอยู่กับเราจังเลยอ่ะ
อืม จริง
มันมีความสุขมากเนอะหนังยุคกระโดดยาง
อุ้ย
ยุคแบบเพจเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
เลนซ่อนแอบอะไรอย่างเงี้ยเพจเจอร์อุ้ยทันเพจเจอร์ด้วย
ตบตบแปะเก็บสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยสะสมของหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อืม จริง
มันมีความสุขมากเลยเนาะกับการแบบได้เจอใครได้ได้เจอคนแบบเพื่อนๆแม้แต่ญาติป้าข้างบ้านหรืออะไรเงี้ยแต่แบบสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วไง
อืม ใช่
บางทีอะข้างบ้านกันเองเรายังไม่ได้คุยกันเลยอะแต่ในสมัยนั้นคือแบบทำกับข้าวทีต้องหม้อใหญ่
ถูก แล้วก็แจกข้างบ้านนู่นนี่นั่น
ใช่ บรรยากาศมันเปลี่ยนไงใช่ไหมอย่างที่บอกแหละว่ายุคก่อนอ่ะมันคือยุคแห่งความสุขจริงๆมันเปลี่ยนตั้งแต่ยุคที่ไม่มีอะไรเลยแบบที่เป็นยุค
อืม อืม
manual ทุกอย่างต้องทำด้วยมืออะ เปลี่ยนหมดแล้วแค่เวลาแป๊บเดียวเองแล้วทุกคนล่ะครับมีเพลงอะไรที่อยู่ในความทรงจำกันบ้างมาแชร์กันที่คอมเมนต์ได้เลยครับ
ถูก อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Sale Here Entertainment ด้วยนะครับ
ใจละเมอไปรักเธอ